Do แปลว่าทำ make ก็แปลว่าทำ แต่สองคำนี้ใช้ต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลย Do ใช้กับงาน หรือกิจกรรมนะคะ ส่วน make ใช้กับการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมานะคะคำแรก homework การบ้าน ถ้าทำการบ้าน การบ้านเป็นกิจกรรมหรืองานนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ do do homework breakfast อาหารเช้า ทำอาหารเช้าก็ใช้ make เพราะว่า make breakfast ทำอาหารเช้าทำขึ้นมาใหม่นะคะ exercise exercise เป็นการออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมหรือเป็นงานนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ do do exercise housework housework งานบ้าน ทำงานบ้านก็คือใช้ do เพราะว่างานบ้านเป็นงานนะคะ a sandwich sandwich ทำแซนด์วิชขึ้นมาใหม่ ก็ต้องใช้ make make a sandwich the dishes จานนะคะ แต่จริงๆต้องแปลว่าล้างจาน เพราะฉะนั้นใช้ do นะคะ เพราะว่าล้างจานเป็นงานเป็นกิจกรรม do the dishes นะคะ A cup of coffee กาแฟหนึ่งถ้วยนะคะทำขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ make นะคะ make a cup of coffee.